สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผม แล้วผมเน่แล้วนี่คือรายการอยากทำอะไรก็ทำนะครับเป็นรายการของคนที่ไม่รู้จะทำอะไรคิดอะไรได้ ก็ทำไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง Alien Hand Syndrome ซึ่งเป็น part แยกนะครับแล้วใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องโรคแปลกๆสามารถคลิกที่รูปนี้เพื่อไปดูโรคอื่นๆของ part ที่แล้วได้นะครับก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้คนจะดูกันเยอะหรือเปล่าก็คอยดูกันต่อไปนะครับ สำหรับคนที่สนใจคลิปเกี่ยวกับสาระความรู้อื่นๆก็สามารถเข้าไปดูใน playlist ที่ชื่อว่าสาระใน channel อยากทำอะไรก็ทำได้นะครับ และหากใครที่มีหัวข้อไหนที่น่าสนใจสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ว้าเป็นไง channel เราก็มีสาระนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโรค Alien Hand Syndrome จาก part ที่แล้วเราได้พูดเอาไว้ว่า โรค Alien Hand Syndrome เป็นอาการที่ผู้ป่วยจะไม่สามารถควบคุมมือข้างใดข้างหนึ่งของตัวเองได้ ราวกับว่ามือมันมีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองโดยสาเหตุหลักก็มาจากอาการบาดเจ็บทางสมองเนี่ยแหละครับ แต่ประเด็นก็คือโรคนี้ไม่ใช่แค่โรคที่มือขยับไปมาได้เองเฉยๆแต่มันมีสิ่งที่พิเศษอยู่ครับเพราะโรคนี้มือของเราจะมีนิสัยเป็นของตัวเอง นี่มันมิกิชัดๆมิกิมาเช็ดก้นฉันสิ
ไม่ใช่
โดยนิสัยของมือจะต่างกันไปตามตำแหน่งที่บาดเจ็บของสมองนั่นเองครับและนิสัยของมือที่พบเจอแล้วจะมีอยู่3แบบครับผม และนิสัยแบบที่1หรือเรียกว่า รูปแบบคอลอซอล ซึ่งเป็นนิสัยที่เกิดจากการกระทบกระเทือนของสมองในบริเวณ corpus callosum โดยนิสัยของมันนั้นน่ารำคาญมากเพราะมือข้างที่เป็นมือเอเลี่ยนจะทำทุกอย่างตรงข้ามกับมือข้างที่เป็นปกติ พูดง่ายๆก็คือ ทำตัวขวางโลกนั่นเองยกตัวอย่างเช่นเมื่อคนไข้พยายามจะดึงเก้าอี้นั่งมือเอเลี่ยนก็จะเข้าไปดันเก้าอี้ออกครับหรือเมื่อมือปกติกำลังจะเปลี่ยนหน้าหนังสือมือเอเลี่ยนก็จะเข้ามาปิดหนังสือที่อ่านอยู่หรือแม้กระทั่งมือเอเลี่ยนจะขยับเลียนแบบมืออีกข้างในลักษณะของภาพสะท้อน ตีมือหักให้กวนชะมัดเลยและในกรณีที่แย่ที่สุด มือข้างที่เป็นมือเอเลี่ยนแทบจะทำตัวเหมือนมีความคิดเป็นของตัวเองเช่นอยู่ดีไม่ว่าดีจะบีบคอเจ้าของของมือ หรือบางทีก็ปลดกระดุมชุดที่ใส่เฉยเลยหรือแม้กระทั่งพยายามตบมืออีกข้างตอนกำลังจะรับโทรศัพท์ทำให้เจ้าของจำเป็นต้องเอามือข้างปกติคว้ามือเอเลี่ยนเพื่อให้หยุดการกระทำต่างๆเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ แกนี่มันกบฏจริงๆคิดคดทรยศเจ้าของของมือ นิสัยแบบที่ 2 เรียกว่ารูปแบบ frontal เป็นนิสัยที่เกิดจากการกระทบกระเทือนสมองส่วน frontal lobe โดยนิสัยนี้ก็น่าหงุดหงิดไม่แพ้กัน เนื่องจากมือเอเลี่ยนจะมีนิสัยชอบคว้าของมั่วซั่ว โดนอะไรก็คว้า อยู่ใกล้อะไรก็คว้าไปทั่ว และไม่ใช่แค่คว้าปกติด้วยนะ มันมักจะคว้าแล้วกำไว้แน่นสุดแรง ยิ่งพยายามสั่งมือให้ปล่อย มันก็จะจับแน่นขึ้น นี่แกเป็นเด็กมีปัญหาได้ไงเนี่ย ไม่ ฉันไม่ปล่อยของที่ฉันคว้าได้หรอกนะ มือเอเลี่ยน มันมักจะกำแน่นมากขนาดที่ผู้ป่วย อาจจะต้องเอามืออีกข้างมาค่อยๆแงะนิ้วของตัวเองออก จนผู้ป่วยสามารถปล่อยของจากมือที่ไม่อยากจะคว้าได้ในที่สุด ดูลำบากเนาะ และในเคสที่รุนแรง พบว่ามีการเกาขาตัวเอง จนเป็นแผลอย่างควบคุมไม่ได้ เสริมเข้ามาอีกด้วย โอ้ย ฟังแล้วเจ็บแทน นี่ไม่ได้คันอะไรแล้วแกจะเกาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย แล้วในรายที่ร้ายแรงที่สุดที่พบ พอผมอ่าน ผมก็ไม่อยากจะเป็นเลยทีเดียว มันแย่มากๆ คือ มือเอเลี่ยนจะคว้าอวัยวะเพศตัวเอง และเริ่มทำการช่วยตัวเองในที่สาธารณะครับ โคตรแย่ คิดดูตอนเรากำลังสมัครงานอยู่อะ Happy Birthday กันเลยทีเดียว นิสัยแบบที่ 3 เรียกว่ารูปแบบ posterior เป็นนิสัยที่เกิดจากการกระทบกระเทือนสมอง ส่วน parietal และ occipital มือเอเลี่ยนรูปแบบนี้เป็นนิสัยคนละแบบกับ2อย่างที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ เพราะมือเอเลี่ยนนี้มักจะไม่ทำอะไรที่รุนแรง แต่จะหลบทุกอย่างที่มันโดน ทำตัวเป็นมือ sensitive อย่ามาโดนฉันนะ เอาของสกปรกสกปรกนั้นออกจากมือฉันเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่อยากยุ่งกับใครทั้งนั้น ตีปากแตก ยกตัวอย่างเช่น เอามือเอเลี่ยนไปวางไว้บนโต๊ะ มันจะพยายามกางมือกางนิ้วออก ยกฝ่ามือขึ้น ให้มือออกห่างจากโต๊ะมากที่สุด ราวกับว่าโต๊ะนี้มันน่ารังเกียจสิ้นดี เอาออกห่างจากมือฉันเดี๋ยวนี้นะ พอฟังดูแค่นี้ อาจจะยังรู้สึกว่ามันไม่น่ารำคาญอะไรสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้ว นิสัยนี้มันโหดกว่าที่คิดครับ เพราะว่ามือของผู้ป่วยแทบจะอยู่ในสภาพเกร็งและลอยอยู่ตลอดเวลา เพราะมันจะหลีกเลี่ยงการสัมผัสพื้นผิวทุกอย่าง เวลาโดนอะไรเข้า มันก็จะกางนิ้วจนสุด และดึงมือออกจากวัตถุนั้นๆ และยกหนีออกอยู่แบบนั้นครับ ถ้าคุณยังนึกไม่ออก แต่อยากรู้ว่ามันทรมานขนาดไหนแล้วก็ลองใช้ชีวิตโดยห้ามมือข้างหนึ่ง แตะทุกสิ่งทุกอย่างครับ และถ้าเผลอแตะอะไรไปแล้วก็ คุณต้องกางนิ้วออกจนสุด และชักมือออก เป็นแบบนี้ตลอดเวลา พอลองมาทำดูแล้ว มันก็ลำบากไม่แพ้อีก2แบบเลยใช่ไหมครับ เป็นผมผมเมื่อยตายเลยนะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโรค alienhandsyndrome แบบนิสัยต่างๆ ถ้ามีความคิดเห็นอะไร ก็ลองเอามาแชร์กันใต้คลิปนี้เลยนะครับ และถ้าใครมีเรื่องที่น่าสนใจ ทั้งมีสาระหรือไม่มีสาระและอยากให้พวกเราทำคลิปขึ้นมาแล้วก็ พิมพ์ลงในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe Channel อยากทำอะไรก็ทำและเพจอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็ กดเลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ